สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้จะนำเสนอเรื่องวันเกิดวันไหนดวงดีที่สุด สำหรับวันนี้จะเป็นคนที่เกิดวันที่ 1 ถึงวันที่ 10 ก่อนนะคะ คนที่เกิดวันที่ 1 เป็นคนแข็งแข็งตรงๆ ไม่ค่อยยอมคน แต่ลึกๆแล้วเป็นคนจิตใจดี และมีความจริงใจ คนที่เกิดวันที่ 1 ด้านการงานจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน งานที่เหมาะสมจะเป็นงานด้านวิชาการ ด้านกฎหมาย ด้านบัญชีการเงิน คนที่เกิดวันที่ 1 ด้านการเงิน จะเป็นคนที่มีทรัพย์พอประมาณ ไม่ลำบากอะไรค่ะ จะมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือ คนที่เกิดวันที่ 1 ด้านความรัก เนื่องจากเป็นคนแข็งแข็งจึงมีคู่ค่อนข้างยาก คู่ครองจะเกิดจากเพื่อนหรือคนที่เกี่ยวข้องกันมาก่อน คนที่เกิดวันที่ 2 เป็นคนประนีประนอม และไม่ชอบมีปัญหากับใคร จิตใจอ่อนไหว เป็นคนมีเสน่ห์และมีทรัพย์ คนที่เกิดวันที่ 2 ด้านการงานจะเหมาะสมกับงานขาย และงานที่ต้องพบปะผู้คนหรืองานที่เกี่ยวข้องกับสิ่งสวยๆงามๆ ทำแล้วจะเจริญรุ่งเรือง คนที่เกิดวันที่ 2 ด้านการเงินจะเป็นคนมีทรัพย์ และเก็บเงินเก่ง ถ้านำไปลงทุนจะร่ำรวยยิ่งขึ้นค่ะ คนที่เกิดวันที่ 2 ด้านความรัก ไปอยู่ที่ใดก็จะมีแต่คนรัก คู่ครองจะเป็นคนเอาใจเก่ง ถ้าเป็นผู้ใหญ่กว่าจะดีมากๆค่ะ คนที่เกิดวันที่ 3 เป็นคนที่เพื่อนฝูงจะรักใคร่ เพราะคุณเป็นคนมีน้ำใจ คุณเป็นคนขยันขันแข็งในด้านการทำงาน อารมณ์เย็นเข้ากับคนอื่นได้ง่าย คนที่เกิดวันที่ 3 ด้านการงาน งานที่ทำแล้วจะเจริญก้าวหน้า คือ หมอพยาบาลหรืองานที่เกี่ยวกับสุขภาพค่ะ คนที่เกิดวันที่ 3 ด้านการเงิน ทรัพย์สินเงินทองจะได้มาจากการทำงาน ไม่มีดวงด้านเสี่ยงโชคค่ะ คนที่เกิดวันที่ 3 ด้านความรัก คู่ครองจะเป็นคนที่มีอาชีพคล้ายๆกัน หรือเป็นเพื่อนกันมาก่อน จะอยู่กันอย่างมีความสุขค่ะ คนที่เกิดวันที่ 4 เป็นคนยิ้มง่าย ร่าเริง และเป็นคนคิดบวกเสมอ ผู้ใหญ่จะรักและเมตตา จะอยู่เป็นครอบครัวค่อนข้างใหญ่ และเมื่อทำอะไรก็จะคิดถึงครอบครัวก่อนเสมอ คนที่เกิดวันที่ 4 ด้านการงาน จะราบเรียบและราบรื่น ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร ถึงแม้งานจะเหนื่อยและหนักก็ตาม งานที่เหมาะสมจะเป็นงานที่เกี่ยวกับงานบริการและการค้าขาย คนที่เกิดวันที่ 4 ด้านการเงิน เงินทองจะใช้ไม่ขาดมือ และได้รับทรัพย์จากญาติผู้ใหญ่ด้วยอีกทางค่ะ คนที่เกิดวันที่ 4 ด้านความรัก จะเป็นคนมีเสน่ห์ จะมีคนแอบรัก คู่ครองจะอายุน้อยกว่า ความรักจะมีความสุข คนที่เกิดวันที่ 5 เป็นคนที่ต้องพบปะผู้คนมากมาย แต่คนก็จะเข้ามาเกี่ยวข้อง มักจะนำความเดือดร้อนมาให้เสมอ แต่ด้วยพื้นดวงเป็นคนสู้และเข้มแข็ง จึงไม่มีใครทำอะไรได้ค่ะ คนที่เกิดวันที่ 5 ด้านการงาน สามารถลุยงานหนักได้ และไม่ชอบงานที่ต้องอยู่กับโต๊ะ งานที่เหมาะสมคือ งานเกี่ยวกับการรับเหมาก่อสร้าง งานร้านอาหาร ขายวัสดุก่อสร้าง คนที่เกิดวันที่ 5 ด้านการเงิน จะเป็นคนที่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ใครมาขอความช่วยเหลือก็มักจะไม่ปฏิเสธ แต่ไม่เดือดร้อนด้านการเงิน คนที่เกิดวันที่ 5 ด้านความรัก คู่ครองจะเป็นเพื่อนที่ทำงานร่วมกัน จะเข้าใจกันและเห็นใจกัน คนที่เกิดวันที่ 6 เป็นคนคิดมาก คิดเล็กคิดน้อย คิดทุกเรื่อง จนทำให้ตัวเองและคนรอบข้างเครียดไปด้วย เป็นคนขยันหนักเอาเบาสู้ จึงผ่านอุปสรรคไปได้ทุกครั้ง คนที่เกิดวันที่ 6 ด้านการงาน งานที่เหมาะสมทำแล้วจะก้าวหน้า คืองานที่เกี่ยวกับตัวเลข และการวิเคราะห์ หรืองานออกแบบ งานจัดสวน คนที่เกิดวันที่ 6 ด้านการเงิน จะเป็นคนเก็บเงินเก่ง จะใช้จ่ายอะไร ก็จะคิดอย่างรอบคอบเสมอ ชอบหาเงินมากกว่าใช้เงิน คนที่เกิดวันที่ 6 ด้านความรัก คู่ครองจะต้องเป็นคนที่ใจเย็นและเป็นผู้ใหญ่มากๆ จะอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่า ต้องระวังเรื่องความละเอียดของตัวเอง ถ้ามากเกินไปก็อาจจะมีปัญหาได้ค่ะ คนที่เกิดวันที่ 7 เป็นคนแข็งแข็งและใจร้อน ทำอะไรรวดเร็ว ว่องไว จนคนอื่นตามไม่ทัน จึงมักมีปัญหากับคนที่เกี่ยวข้องด้วย ชอบการเดินทาง และการเดินทางจะประสบความสำเร็จ คนที่เกิดวันที่ 7 ด้านการงาน งานที่เหมาะสม และทำแล้วจะก้าวหน้า คือนักธุรกิจ นักวิทยาศาสตร์ หรืองานที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยว คนที่เกิดวันที่ 7 ด้านการเงิน เงินจะเข้ามาเยอะมาก แต่ก็จ่ายออกไปไม่น้อย แต่จะมีทรัพย์สินจำนวนไม่น้อย โดยเฉพาะอสังหาริมทรัพย์ คนที่เกิดวันที่ 7 ด้านความรัก จะเป็นคนเจ้าชู้และมีเสน่ห์มาก ไปที่ไหนก็มีแต่คนรัก เป็นคนรักอิสระจึงมักมีคู่ครองยากสักหน่อย คนที่เกิดวันที่ 8 เป็นคนสุขุมรอบคอบ อ่อนนอกแข็งใน จุดยืนชัดเจน เป็นคนฉลาดและมีความสามารถในเชิงธุรกิจการค้า ต้องระวังเรื่องบริวารให้มากๆ คนที่เกิดวันที่ 8 ด้านการงาน เหมาะกับงานที่ต้องใช้ความคิดและการตัดสินใจที่เด็ดขาด เป็นนักธุรกิจ นักการเมือง นักกฎหมายจะเจริญก้าวหน้ามาก คนที่เกิดวันที่ 8 ด้านการเงิน ยิ่งอายุมากจะยิ่งมีฐานะการเงินที่มั่นคงและร่ำรวย ทรัพย์สินและการลงทุนจะมีจำนวนมากตามอายุ คนที่เกิดวันที่ 8 ด้านความรัก จะมีคู่ครองที่มีอายุมากกว่าจึงจะดีมากๆ และอยู่ด้วยกันแล้วร่ำรวยและมีความสุข คนที่เกิดวันที่ 9 เป็นคนที่มีจิตใจดีงามและมีรอยยิ้มตลอดเวลา เป็นคนมองโลกในแง่บวกเสมอ พูดจาอ่อนหวาน มีญาติพี่น้องจำนวนมาก และรักใคร่ปลองดองกันดีมากค่ะ คนที่เกิดวันที่ 9 ด้านการงาน งานที่เหมาะสม ทำแล้วเจริญรุ่งเรืองคือ ครู อาจารย์ นักเขียน นักแต่งเพลง นักจิตวิทยา หรือเปิดกิจการร้านอาหาร คนที่เกิดวันที่ 9 ด้านการเงิน เป็นคนมีทรัพย์ เงินทองไม่ขาดมือ จะได้รับมรดกจากญาติผู้ใหญ่ คนที่เกิดวันที่ 9 ด้านความรัก เป็นคนจิตใจอ่อนไหวง่าย จึงต้องระวังเรื่องความรัก ควรมีคู่ครองที่อายุมากกว่าจึงจะดี คนที่เกิดวันที่ 10 เป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และมีน้ำใจ จึงมีเพื่อนฝูงมากมาย และเพื่อนดีมากๆ เพื่อนจะช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นอย่างดีค่ะ คนที่เกิดวันที่ 10 ด้านการงาน ถ้าร่วมหุ้นทำธุรกิจกับเพื่อนจะเจริญก้าวหน้าไปด้วยดี หรือถ้าทำคนเดียวงานที่เหมาะสมคือรับราชการจะเจริญก้าวหน้าค่ะ คนที่เกิดวันที่ 10 ด้านการเงิน จะมีทรัพย์จากการทำงานและมีฐานะมั่นคงยิ่งขึ้นเมื่อวัยสูงขึ้น คนที่เกิดวันที่ 10 ด้านความรัก คู่ครองอายุมากกว่าจะเป็นคนอารมณ์ดี สนุกสนาน จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ขอจบคำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 1 ถึงวันที่ 10 ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สำหรับวันที่ 11 ถึง 31 จะนำมาเสนอในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีความสุขสมปรารถนา โชคดีตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ